สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับผมอาร์ตจากช่อง ArtBake นะครับ ช่วงนี้นะครับการขึ้นรูปแบบม้วนขนสัตว์หรือว่าเป็นริ้วๆก็ฮิตมากเลยนะครับ คลิปนี้นะครับจะชวนทุกคนมาทำไส้ที่เราจะทำนะครับเป็นกล้วยตากดาร์กช็อก ก่อนจะไปทำก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับ วันนี้นะครับผมจะลองนะครับทำวิธี autolyse นะครับหรือว่าเป็นการหมักแป้งกับน้ำนะครับหรือว่านมเอาไว้ก่อน อันเนี้ยผมนะครับไม่เคยทำเหมือนกัน ก็เลยอยากจะลองดู ก็ส่วนผสมนะครับแป้งขนมปังแล้วก็นม 2 อย่างนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ต้องการเพิ่มกระบวนการของการหมักเข้าไป แค่ ให้โครงสร้างของกลูเตนในแป้งได้พัฒนา ผมก็คนให้เข้ากันแล้วก็นวด ให้เขาจับตัวกันเล็กน้อย โอเค เขาจับตัวกันนะครับ ผมก็จะปิดฝาแล้วก็พักแป้งไว้ประมาณ 60-90 นาที จะต่างจากตัวสปันนะครับ อันนี้ โอเคครับ ครบเวลานะครับ ก็แล้วเดี๋ยวลองดูนะครับ โครงสร้างของเขาที่เราไม่ได้ไป ยุ่งเขาเลยนะครับ ให้เขาพัฒนาโครงสร้างด้วยตัวเอง เวลาขึงออกมานะครับ ก็จะมีความยืดหยุ่น โอเค นะครับจากนั้นนะครับก็เดี๋ยวจะใส่ส่วนผสมที่เหลือแล้วก็จะ นวดตามกระบวนการที่ผมทำเป็นประจำ เริ่มจากน้ำตาลทราย แล้วก็ไข่ไก่นะครับ โอเค ไปดูต่อกันที่เครื่องผสมครับ ผมก็จะนวดนะครับให้ตัวน้ำตาล แป้งที่เราหมักไว้ แล้วก็ไข่ไก่นะครับเข้ากัน เมื่อกี้นะครับ speed หนึ่งเนี่ยเขาจะจับตัวกันยากนิดหนึ่งผมเลยปรับ speed นะครับเป็นระดับกลางหรือว่าเป็น speed 2ของเครื่อง นะครับส่วนผสมก็เริ่มจะกระจายตัวแบบนี้นะครับ ผมก็จะใส่ยีสต์นะครับยีสต์ลงไป แล้วก็นวดต่อนะครับจนยีสต์กระจายตัว พอยีสต์กระจายตัวแป้งโดก็เริ่มจับตัวกันเป็นก้อนนะครับก็จะใส่เกลือลงไป ก็นวดต่อไปนะครับ โอเค เกลือกระจายตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเช็คแป้งโดดูก่อนนะครับ ว่าเขาแห้งไปไหม โอเค ไม่แห้งนะครับ แล้วก็โครงสร้างนะครับ โครงสร้างขึงได้ประมาณนี้ เดี๋ยวผมนวดต่ออีกนิดนึงนะครับ แล้วก็จะใส่เนยลงไป ผมนวดต่อไปประมาณ 2-3 นาทีนะครับ ก็จะ เดี๋ยวเราจะใส่เนยลงไปนะครับ โอเค เดี๋ยวลองเช็คโครงสร้างดูอีกทีหนึ่ง ก็ยืดหยุ่นนะครับ ได้ดีกว่าเดิม ได้โครงสร้างประมาณนี้ เราจะใส่เนยลงไปขั้นตอนนี้เลยครับ เนยที่ใช้นะครับ เป็นเนยจืด แล้วก็เป็นนิ่มนะครับ เป็นทิ้งไว้จนนิ่มนะครับ ไม่ได้ใช้เป็นเนยแข็งหรือว่าเป็นเนยละลาย ผมก็จะนวดต่อนะครับ จนได้ฟิล์ม นวดต่อไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองเช็คฟิล์มดูนะครับ ค่อยๆขึงดู ได้ประมาณนี้นะครับ ผมโอเคละนะ เดี๋ยวเราไปดูต่อที่โต๊ะกันครับ โอเค วันนี้เดี๋ยวผมจะพักไว้ในกล่องนี้นะครับ ในกล่องเนี่ยผมก็ทาด้วยน้ำมันบางๆเอาไว้แล้ว เดี๋ยวขึงฟิล์มให้ดูอีกนิดนึง ฟิล์มที่ได้ก็จะประมาณนี้ โอเค ก็จะพับนะครับ พับแล้วก็รวบโดให้เขามีผิวตึง แผ่เขาออกเล็กน้อยนะครับ ผมก็จะปิดฝาแล้วก็จะพัก แป้งโดไว้ ประมาณ 60 นาที แล้วค่อยมาตัดแบ่งครับ โอเคครับ ครบเวลาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเทแป้งโดลงบนโต๊ะแล้วก็จะตัดแบ่ง ผมจะตัดแบ่งแป้งโดนะครับ เป็นก้อนละ 100 กรัม แล้วก็ P-shape นะครับ เป็นก้อนกลม แล้วก็เรียงพักเอาไว้ก่อน โอเค ขึ้นรูปนะครับ P-shape จนหมด เดี๋ยวเราจะคลุมพลาสติกนะครับ แล้วก็พักเอาไว้ ผมจะพักไว้ประมาณ 20-25 นาที แล้วหลังจากนั้นเราจะมาขึ้นรูปจริงใส่ไส้กันครับ โอเคครบเวลานะครับเดี๋ยวเราจะเอาขนมปังนะครับหรือว่าเอาแป้งโดมาใส่ไส้ของผมนะครับก็จะเป็นกล้วยเล็บมือนะครับกล้วยเล็บมือตากเนาะ ผมซื้อนะครับเป็นของผลิตภัณฑ์จากระนองเอง แล้วก็ตัวดาร์กช็อกโกแลตวันนี้ใช้ดาร์กช็อก 57% นะเวลาอบเสร็จเนี่ยเขาจะ ละลายเยอะกว่าตัว 70% พิมพ์ที่ใช้นะครับเป็นแบบถอดก้นได้ขนาด 7 นิ้ว นะก็ตัดกระดาษลองก้นแล้วก็ทาด้วย ไขมัน วิธีการขึ้นรูปจริงนะครับ ก็รีดไล่อากาศ นะพยายามรีดไล่อากาศออกให้หมด พลิกกลับด้าน แผ่เขาออกนะครับ จริงๆนะครับไส้จะเป็นไส้อะไรก็ได้นะครับคือ มันอยู่ที่การขึ้นรูปเนาะว่าเราอยากขึ้นรูปแบบไหน อันนี้เป็นไส้ทูน่ามายองเนสหรือว่าเป็น สลัดปูอัด เป็นหมูหยองอะไรก็ได้ นะครับ ผมก็ใส่ไส้นะครับแล้วก็ห่อ ถ้าใครนะครับตัดเท่าๆกันเนาะแล้วก็ เก็บรวบปลายดีๆนะก็จะออกมาแบบสวยงามมากๆนะครับแต่ว่า ผมเนี่ยตัดไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ ได้แบบนี้นะครับผมก็จะเรียงนะครับเอาตะเข็บออกนะตะเข็บหมุนออกด้านนอก แล้วก็วางพักไว้ ขึ้นรูปจนหมดนะครับ โอเคใส่ในพิมพ์จนครบนะครับผมก็จะ คลุมพลาสติกแล้วก็พักเขาไว้ประมาณ 40-50 นาที อันนี้นะครับก็เป็นอีกแบบหนึ่งผมก็จะขึ้นรูปใส่ตัวพิมพ์นะครับพิมพ์บัตเตอร์ขนาด พิมพ์บัตเตอร์เบอร์ 7นะเดี๋ยวขนาดของพิมพ์ผมใส่ไว้ให้ในรายละเอียดข้างล่างอีกทีหนึ่ง วิธีการก็เหมือนกันนะครับ เรียงใส่ในพิมพ์ ในพิมพ์เนี่ยผมจะใส่3ก้อนนะก็ตกแล้วแป้งโดถ้าแป้งโดอย่างเดียวเนี่ยก็จะน้ำหนักประมาณ300กรัม ผมก็จะพักไว้เหมือนกันนะครับ 40-50 นาที ผ่านไป 20 นาทีก็วอร์มเตานะครับ ไฟที่ใช้อบก็ 190 องศา ครบเวลานะครับ ก็ทาหน้าด้วยไข่ผสมนมนะครับ วันนี้ผมใช้ไข่ไก่เต็มฟองนะ ไม่ได้ใช้ไข่แดงอย่างเดียว ทาบางๆให้ทั่วครับ โอเค เดี๋ยวเราเอาขนมปังเข้าอบกันครับ ตัวอันใหญ่นะครับ ผมจะอบประมาณ 18-20 นาที ส่วนอันเล็กเนี่ยผมจะอบประมาณ 8-12 นาที ไฟจริงๆแล้วของผมเนี่ยมันค่อนข้างสวิงเนาะ มันก็จะอยู่ประมาณ 190-200 ผ่านไปครึ่งทางผมก็ปิดหน้าด้วยฟอยล์เหมือนเดิม อันนี้ก็ครบเวลานะครับ จริงๆก็ใกล้ครบเวลาของตัวอันกลมแล้ว อันนี้ก็ได้เวลาที่จะเอาเข้าเตาพอดี ก็ทาหน้าด้วยไข่บางๆครับ แล้วก็เอาตัวที่เป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมนะ อบใช้เวลาอบเท่ากันครับ 18-20 นาที ผ่านไปครึ่งทางผมก็จะเอาฟอยล์มาปิดหน้า โอเค ตัวกลมๆนะครับเขาเป็นแบบถอดก้นได้เนาะ ผมก็แค่ดันขึ้นมา แล้วก็พลิกแกะ ใจจริงๆซื้อพิมพ์กลมนี้ตั้งใจจะมาเอามาทำเค้กนะครับ แต่ว่าเป็นคนที่ทำเค้กไม่ประสบความสำเร็จ <laughs> โอเคครับ ผมก็จะพักนะครับให้ตัวขนมปังเขาเย็นก่อน อันนี้ครบเวลาของตัวพิมพ์นะครับ พิมพ์สี่เหลี่ยม อย่างที่บอกครับไฟแบบแรงมาก ถ้าไม่ทันดูนี่ก็แป๊บเดียวนะครับ น่าจะไหม้แล้วโอเค เคาะนะครับ ออกจากพิมพ์แล้วก็พักขนมปังไว้ให้เย็นก่อน แล้วมาชิมรสชาติกันครับ โอเคครับ อันนี้นะครับก็เป็นขนมปังที่เย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองฉีกนะครับ ดูเนื้อด้านในนะครับ วันนี้ก็ได้วิธีการหมักแป้งไปด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นพิมพ์สี่เหลี่ยม โอเคครับ เดี๋ยวลองฉีกเนื้อดูโครงสร้างก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ แล้วก็กลิ่นของขนมปังเนี่ยใช้ได้เลยนะครับ วิธีการหมักแป้งวิธีการนี้ก็ออกมาค่อนข้างดีนะครับ ส่วนตัวผมว่าง่ายแล้วก็สะดวกกว่าสปันเนาะ แต่สปันเนี่ยจะมีกลิ่นหมักที่ดีกว่า อย่างที่บอกนะครับ อันนี้ตัวไส้ผมใช้เป็น 57% นะครับของคาลิบาวเนาะเขาก็จะแบบเยิ้มนิดนึง อีกอย่างหนึ่งขนมปังยังไม่ได้เย็นสนิทมากด้วย ไส้ของผมนะครับดาร์กช็อกกล้วยตากลองชิมเลย ตัวเนื้อขนมปังเนี่ยนุ่มแล้วก็หอมนะครับถึงจะไม่เท่า sponge แต่ว่าความนุ่มก็โอเคเลยนะครับตัวไส้ ดาร์กช็อกกับกล้วยตากสำหรับผมชอบนะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วคลิปต่อไปผมจะทำอะไรอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ